สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณเร็วๆนี้ ใครกำลังจะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณเร็วๆนี้ จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณเร็วๆนี้ ใครกำลังจะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร ห้าไม้เท้า ราชินีพระจันทร์ สี่ดาบ คนที่จะเข้ามาเข้าพิธีลั่นระฆังวิวาห์กับคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่สอนบทเรียนให้คุณในเรื่องของความรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนในเรื่องของความเจ็บปวด บทเรียนในเรื่องของการรอคอย หรือไม่ก็บทเรียนในเรื่องของความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นการสอนให้คุณมีความเข้มแข็ง มีความอดทน และมีการรอคอย เขาห่างหายคุณไป หรือว่าไม่ได้ติดต่อเป็นระยะเวลานานแล้ว ทำให้คุณต้องอดทน รอคอย และเฝ้ารอเขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ากลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งค่ะ The Emperor Devil ราชาถือดาบ การที่เขาหรือเธอคนนั้นกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งนึงนะคะ เขาอาจจะกลับเข้ามาในสถานะพ่อม่ายแม่ม่ายหรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ แต่การกลับเข้ามาครั้งนี้นะคะ เขากลับเข้ามาด้วยความอดทน กลับเข้ามาด้วยความเข้มแข็ง และพร้อมที่จะอยู่กับคุณค่ะ เพราะว่าเขาตัดคุณไม่ได้ ตัดคุณไม่ขาด จิตใจของเขามีการหลงไหล แล้วก็ยังคงต้องการมีคุณเป็นคู่รักคู่ครอง หรือไม่ก็เป็นคนที่เขาพร้อมที่จะแต่งงานด้วยนะคะ ราชินีถือไม้เท้า สองเหรียญ หนึ่งถ้วย การที่เขาหรือตัวคนนั้น กลับเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสมหวังอีกครั้งนะคะ ตัวคุณเองก็มีความเชื่อมั่นพร้อมที่จะเริ่มต้นก้าวไปกับเขาอีกครั้ง เพราะว่ามีความรู้สึกตัดกันไม่ขาด จิตใจโหยหาห่วงหาอาทร อาจจะเป็นด้วยภาระหน้าที่ผูกพัน หรือไม่ก็ความสัมพันธ์เก่าๆนั้น รอความชัดเจน และเขาหรือตัวคนนั้นก็ทำความชัดเจนให้กับคุณนะคะ หวนกลับเข้ามา สร้างสัมพันธ์รักที่มั่นคง สัมพันธ์รักที่มีความชัดเจน พร้อมที่จะเคียงคู่ไปด้วยกัน และอยู่ด้วยกันอย่างตัดไม่ขาด พร้อมที่จะต่อสู้อุปสรรคต่างๆนานา เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้น เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขสมหวัง และอาจจะมีการ เข้าพิธีวิวาห์ลั่นระฆังวิวาห์หรือไม่ก็เข้าพิธีมงคลสมรส หรือว่าใช้ชีวิตคู่จดทะเบียนกันอย่างถูกต้องอีกครั้งนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ทางด้านแวดวงความสวยงามนะคะ อาจจะเป็นการดูแลผิวพรรณ การรักษาสุขภาพ หรือไม่ก็ อาหารเสริมต่างๆ หรืออีกกรณีหนึ่ง คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นการได้พบกันทางด้านหน้าที่การงานทางด้านสังคมต่างๆ ที่มีสื่อโซเชียล หรือว่ามีสถานที่ราชการเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ค่ะ การที่เขาหรือเธอคนนั้นที่เป็นคนสอนบทเรียนเรื่องความรักให้กับคุณ เขากลับเข้ามาครั้งนี้ เขาให้บทเรียนความรักที่เป็นความสุขกับคุณนะคะ หัวใจของคุณที่เคยเจ็บปวดรวดร้าว เหมือนคมมีดปักไว้ นับจากนี้ต่อไป หัวใจของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความสุขสมหวัง บาดแผลต่างๆ ที่เคยเจ็บปวดจะหายไปค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะห่างหายจากคุณไป เพราะว่าการตกเป็นเหยื่อทางสังคม หรือไม่ก็สิ่งล่อลวงใจต่างๆนะคะ และเขาก็พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และย้อนกลับเข้ามาหาคุณ เป็นความรัก ใหม่ที่จะเริ่มต้นกับคุณ เป็นความรักที่มีความสุขร่วมกันค่ะ คุณไม่ต้องใช้เสน่ห์มารยาเรียกร้องให้เขากลับมานะคะ เพราะว่าครั้งนี้เขากลับเข้ามาด้วยหัวใจรักที่เต็มเปี่ยมให้กับคุณค่ะ แสงสว่างแห่งความรักได้จุดประกายขึ้นอีกครั้งระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เขาเต็มพร้อมเต็มใจที่จะยื่นความสุขสมหวังเงินทองทรัพย์สินมีค่าให้กับคุณนะคะ สิ่งที่เขาเคยทำไว้หรือว่าสิ่งที่เขาติดขัดไว้ ตอนนี้ทุกอย่างราบรื่นและมีเพิ่มพูนมากทวีคูณ นำมาพร้อมมอบกลับคืนให้คุณค่ะ เรามาฟังข้อความในใจระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นที่อยากจะสื่อสารกันให้ทราบว่ามีข้อความอะไรบ้าง มารับชมรับฟังกันนะคะ สักวันต้องทำใจได้ คุณเคยคิดอยู่เสมอว่าสักวันต้องทำใจได้ แต่แล้วคุณก็ลืมเขาไม่ได้นะคะ แต่เร็วๆนี้เขาหรือเธอคนนั้นพร้อมที่จะกลับเข้ามาหาคุณและใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณค่ะ อยากเรียกเธอว่าพี่หิน ความเงียบ ความนิ่งเฉย ความไม่ใส่ใจใยดีในอดีตที่ผ่านมาจนคุณอยากจะเรียกเขาว่าพี่หิน แต่ตอนนี้เขากลับเข้ามาเป็นหินที่เต็มเปี่ยมและหนักแน่นไปด้วยความรักนะคะ ขอเวลาค้นหาคำตอบ ถ้าคุณยังไม่พร้อมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในครั้งนี้ คุณขอเวลากับเขาและค้นหาคำตอบ คุณจะพบกับคำตอบที่คุณต้องการค่ะ และข้อความสุดท้ายมารับชมรับฟังกันค่ะ ไม่สามารถเผชิญหน้ากับคุณได้ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่พร้อม หรือว่ายังไม่สามารถที่จะเผชิญหน้ากับคุณได้ แต่ตอนนี้เขาพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นการทักแชท หรือไม่ก็เป็นการสานสัมพันธ์เริ่มใหม่ทางด้านอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้าง ให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์สัตว์ป่า รูปธรรมชาติอันสวยงาม รูปเครื่องหมายถูก รูปหน้าปัดวัด และรูปสายฟ้า เขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณนะคะ เขาจะกลับเข้ามาด้วยความถูกต้องและความมั่นคง พร้อมที่จะมอบให้กับคุณค่ะ ความรักในครั้งนี้เต็มไปด้วยเปลวไฟแห่งความรักพลังงานบวก โอบกอด ล้อมรอบคุณทั้งสองคนไว้นะคะ ความถูกต้องต่างๆ หรือว่าความยุติธรรมคุณไม่ต้องห่วงค่ะ เขาทำให้คุณอย่างเต็มที่ คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวธรรมชาติ หรือไม่ก็สถานที่อันสวยงาม เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ หรือไม่ก็เป็นการฮันนีมูนร่วมกับเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่เขาหรือเธอคนนั้นกลับเข้ามาและเปลี่ยนบทเรียนที่มีแต่ความเจ็บปวดให้เป็นบทเรียนและประสบการณ์ที่มีแต่ความรักความสมหวังให้กับคุณค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีตุล หรือว่าราศีเมถุนก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร S L E N T D G แล้วก็ U ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณเร็วๆนี้ ใครกำลังจะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร เก้าถ้วย อัศวินถือดาบ The Death ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานตัวตนของคุณ คุณไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของความรักนะคะ แต่คนที่คุณชอบ เขาก็ไม่ได้ชอบคุณ และคนที่เข้ามาชอบคุณ คุณก็ไม่ได้ชอบเขา ความสัมพันธ์นั้นยังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของคุณเท่าไหร่นัก และตัวคุณเองก็อยู่เป็นโสดเพื่อพร้อมรอคนที่ใช่สำหรับคุณค่ะ The Magician สามถ้วย Temperance และแล้วเขาหรือเธอคนนั้นก็เข้ามาหาคุณค่ะ เขาจะเข้ามาเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับคุณเลยนะคะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงคุณจากคนที่คุณคิดว่าไม่น่าที่จะชอบเขาได้ หรือว่าคุณเองก็คิดว่าเขาไม่น่าจะชอบคุณได้ แต่ก็เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งมหัศจรรย์นั้นทำให้ทุกอย่างกลับกลายเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดค่ะ อาจจะเป็นไปได้ที่เขาหรือคนนั้นอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์อย่างมากมาย หรือไม่ก็เป็นคนเด่นคนดังในแวดวงสังคม หรืออีกกรณีหนึ่ง เขาอาจจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะชนะจิตใจของคุณก็ได้นะคะ จากคนที่คุณไม่เคยสนใจกลับกลายเป็นคนที่คุณเปิดใจและพร้อมที่จะลั่นระฆังวิวาห์กับเขาค่ะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนที่ พร้อมที่จะทำให้คุณทุกสิ่งอย่างค่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนมีความสามารถ ซึ่งเขาอาจจะทำงานหลายๆอย่างภายในระยะเวลาเดียวกันก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นนักกฎหมาย นักวิชาการ หรือไม่ก็เป็นคนขายความสามารถทางด้านวาจา ทางด้านความรู้ต่างๆที่เขามีนะคะ หนึ่งไม้เท้า สองไม้เท้า สิบถ้วย ความรักความสัมพันธ์เริ่มขึ้นอย่างมั่นคง และมีการเจรจาติดต่อกันอย่างเหนียวแน่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อสร้างอนาคตร่วมกัน การติดต่อเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน และความรักก็ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้น มีโครงการอนาคตข้างหน้าที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะเขาหรือเธอกับคุณคนนั้นอาจจะได้เจอกันทางด้านช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ อาจจะเป็นเว็บไซต์หาคู่อินเทอร์เน็ต อาจจะเป็นเว็บไซต์หาคู่ อินสตาแกรม หรือไม่ก็ TikTok Facebook ก็ได้นะคะ และการที่เขาหรือเธอคนนั้นกับคุณได้เจอกัน ก็เป็นการเริ่มต้นนำสิ่งดีๆเข้ามาหากัน และมีแต่ความสุขความสัมพันธ์ที่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะ และเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาคนแดนไกล หรือไม่คนที่อยู่อีกส่วนหนึ่งซึ่งแตกต่างจากคุณเลยก็ได้ค่ะการที่เขาเข้ามาปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจากการเป็นโสดให้เป็นชีวิตคู่ให้เป็นชีวิตรัก เขาจะทำให้คุณมีความสุข และทำให้คุณมีความสำเร็จในชีวิตครอบครัวนะคะเหงาความเศร้าคุณไม่ต้องห่วงค่ะ เขาหรือตัวคนนั้นจะเข้ามาพูดคุยเจรจาติดต่อคุณ ให้คุณมีความสุข มีความสบายใจ และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความทุกข์ใจค่ะการใช้พละกำลังเขาจะไม่มีทางใช้กับคุณเป็นอันขาด เขาจะมีแต่ความนุ่มนวลอ่อนโยนและสุภาพให้กับคุณค่ะใบแดงเขาพร้อมที่จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่คุณค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่ง เขาจะไม่ทำผิดใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมาย หรือว่าทางด้านสังคมนะคะงานเป่าเค้ก คุณอาจจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองงานเป่าเค้กในโอกาสสำคัญนะคะ อาจจะเป็นงานวิวาห์ งานวันเกิด หรือว่างานต่างๆที่มีแต่ความสุข ความสดชื่น ห้อมล้อมไปด้วยคนรัก และคนที่หวังดีกับคุณค่ะ อุบัติเหตุเจ็บป่วยต่างๆ เขาหรือตัวคนนั้นพร้อมที่จะใส่ใจดูแลคุณ ทำให้คุณมีความอบอุ่นใจ และมีความสุขสบายทุกสิ่งอย่างค่ะ เรามาฟังข้อความในใจระหว่างคุณกับเขาหรือตัวคนนั้นที่อยากจะสื่อสารกันให้ทราบว่ามีข้อความอะไรบ้าง มารับชมรับฟังกันนะคะ สนใจกันบ้าง ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจ จะยังมีกำแพงขวางกั้น ทำให้เขานั้นอยากจะบอกคุณว่าสนใจกันบ้าง และแล้วณเวลานี้คุณกับเขาก็มีความสนอกสนใจซึ่งกันและกันค่ะ อกหักรักคุด คุณอาจจะกลัวการผิดหวังอกหักรักคุด แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เขาหรือตัวคนนั้นรักจริง รักซื่อสัตย์ และรักมั่นคงกับคุณค่ะ ดีพอหรือเปล่า เขาหรือตัวคนนั้นอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง หรือว่าเป็นคนมีแวดวงสังคมที่แตกต่างกับคุณนะคะ คุณอาจจะวิตกกังวล แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เขาพร้อมที่จะรับคุณได้ทุกสถานการณ์ค่ะ และหัวใจของเขาก็มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ และข้อความสุดท้ายมารับชมรับฟังกันค่ะ ยังจำได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณ เขาจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณ บางครั้งคุณอาจจะลืมเรื่องราวต่างๆที่เคย ทำไว้ แต่เขาหรือเธอคนนั้นไม่เคยลืมค่ะ เพราะว่าเขาใส่ใจใส่รายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปคนกำลังศึกษาหาความรู้ ตัวอักษร โอ รูปกล้องถ่ายรูป รูปแบตเตอรี่ เขาหรือตัวคนนั้นที่จะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณนะคะ จะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านวิชาการการศึกษาต่างๆ อาจจะเป็นนักวิชาการ หรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับสถานที่ราชการสถานที่ศึกษาก็ได้ค่ะ เขาพร้อมที่จะเติมพลังงานความรัก พลังงานความหวังดีให้กับคุณอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนแบตเตอรี่สำรองไว้ให้สำหรับคุณค่ะ กล้องถ่ายรูปคุณกับเขาหรือตัวคนนั้นอาจจะมีโอกาสไปสถานที่ที่มีความสวยงามท่องเที่ยวต่างๆ หรือไม่ก็เดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ และตัวอักษร O Only you ค่ะ เขามีคุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่จะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณ รักคุณคนเดียว และพร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ราศีเมษ ราศีกัน ราศีพิจิก หรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร C R Y B S L E G และก็ M ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณเร็วๆนี้ ใครกำลังจะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร หนึ่งไม้เท้า ราชินีถือถ้วย The Star คนที่จะเข้ามาลั่นระฆังวิวาห์กับคุณเร็วๆนี้นะคะ เป็นรักแรกพบของคุณค่ะ คุณได้พบหรือว่าได้เจอเขาหรือคนนั้นครั้งแรกก็มีความรู้สึกแสงสว่างแห่งความรักจุดประกายขึ้นในหัวใจของคุณเลยค่ะ การที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นได้เจอกัน อาจจะมาจากหน้าที่การงานงานสำคัญงานอีเวนต์ต่างๆก็ได้นะคะ และเป็นรักแรกพบรักที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และมีความพร้อมที่จะสานสัมพันธ์ต่อเนื่องกันอย่างยาวนานค่ะ ราชาถือไม้เท้า แฮงแมน หกถ้วย ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาหรือตัวคนนั้นอาจจะเป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณ หรือว่าคนที่เคยสร้างบุญสร้างวาสนาร่วมกันมาก่อน การได้เจอกันมีแต่ความอิ่มเอม อิ่มเอิบในหัวใจ เขาหรือตัวคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานทางด้านสังคมที่สูง หรือไม่ก็มีความมั่นคงทางด้านสถานภาพทางสังคมก็ได้นะคะ เขาหรือตัวคนนั้นหรือคุณมีความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกัน และหัวใจของเขากับคุณหรือเธอคนนั้นก็ผูกมัดยึดติดแน่นกันด้วยความห่วงหาอาทรที่ไม่สามารถลบเลือนจากกันได้เปรียบเสมือนแฮงแมนค่ะ The Lover อัศวินถือถ้วย The World ซึ่งเขาหรือตัวคนนั้นนะคะ ได้เจอกับคุณอาจจะเป็นทางด้าน อีกช่องทางหนึ่งก็คือสื่อโซเชียล หรือว่าการชักนำมาจากคนแวดวงที่คุณรู้จักอาจจะเป็นเพื่อนฝูง หรือไม่ก็ญาติสนิทมิตรสหาย คนในครอบครัวก็ได้ ซึ่งเขาหรือตัวคนนั้นนะคะ สายตาเต็มเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น และพร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุข การได้เจอกัน การที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ก็มาจากการเป็นรักแรกพบที่ถูกชะตาต้องอกต้องใจซึ่งกันและกันค่ะ และเขาหรือตัวคนนั้นก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดน ต่างถิ่นแดนไกล หรือไม่ก็เป็นคนที่ มีสถานภาพต่างวัยต่างกันทางด้านสังคมกับคุณก็ได้นะคะ กรณีหนึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับติดต่อชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือไม่ก็ทำงานที่ต้องมีการเดินทางไกล งานที่เกี่ยวข้องกับสิ่ง ที่ทำให้คนอื่นมีความสุข อาจจะเป็นงานทางด้านสังคมต่างๆ จิตอาสา หรือไม่ก็งานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ก็ได้ค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ รักแรกพบของคุณ และพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณค่ะ รูปเทียนหอมความรัก ของคุณ จะอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมหวานแห่งความสุขค่ะ อุปสรรคติดขัดในอนาคตข้างหน้า คุณไม่ต้องห่วงว่าจะเกิดขึ้นค่ะ เพราะเขาพร้อมวางแผนที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ราบรื่น และดำเนินไปด้วยความสะดวกสบายให้กับคุณค่ะ กระปุกออมสิน เขาหรือตัวคนนั้น หรือไม่ก็ตัวคุณเอง วางแผนเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้าในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์ด้วยกันค่ะ เขาหรือตัวคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้าน ช่างอิเล็กทรอนิกส์ หรือไม่ก็ mechanic เกี่ยวกับยานอุตสาหกรรมการขนส่งก็ได้ค่ะ รูปนกกำลังโบยบิน เขาหรือคนนั้นพร้อมที่จะโบยบินเดินทางเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ค่ะ เรามาฟังข้อความในใจระหว่างคุณกับเขาหรือตัวคนนั้นที่อยากจะสื่อสารกันให้ทราบว่ามีข้อความอะไรบ้าง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ยังคงต้องการมีคุณ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อย ทำงานทางด้านเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะ เขารักคุณและยังคงต้องการมีคุณ แม้ว่าเขาจะอยู่ไกล แต่หัวใจของเขาก็ยังมีคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ดีพอสำหรับคุณ คำนี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณค่ะ ถูกใจแต่ไม่ถูกเลือก คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เขาถูกใจคุณและเลือกคุณค่ะ ไม่ไว้ใจคุณ เขาไม่เคยที่จะไม่ไว้ใจคุณเลยค่ะ เพราะเขารักคุณและเชื่อใจในตัวคุณ และคุณเองก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ และข้อความสุดท้ายเรามารับชมรับฟังกันค่ะ เสียใจนะ เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง และทำให้คุณเสียใจ คำคำนี้คุณจะไม่ได้ยินจากเขาค่ะ เพราะว่าเขารักคุณและพร้อมที่ทำให้คุณมีความสุขค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์หอไอเฟล รูปพระอาทิตย์กำลังขึ้น รูปกระโจมแห่งความสุข รูปเหรียญตาแห่งความมั่นคง และรูปมัมมี่ เขาหรือตัวคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน มาจากประเทศฝรั่งเศส หรือไม่ก็มาจาก ประเทศอียิปต์ก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนชอบแฟชั่น หรือไม่ก็เป็นคนชอบของเก่าของสะสมโบราณก็ได้ค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก เขาก็มีแต่คุณอยู่ในหัวใจค่ะ และเหรียญตาแห่งความมั่นคง เขาพร้อมที่จะมอบความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าความรักที่มีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รักแรกพบ แต่เป็นรักแรกพบที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีเมษ ราศีเมถุน หรือว่าราศีกรกฎก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร R B Y S P M G และก็ A ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ